มาแล้ววันนี้เรามาข้าวแกง12บาทเส้นแจ้งวัฒนะ1อย่าง12บาท2อย่าง15บาทเขาบอกว่า3อย่าง25บาท เจ้าดังนะครับวันนี้เราจะมาดูการดู channel วันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปงานบวชแล้ววันนี้ เจอ นกฮูก Channel วันนี้มาร้านข้าวแกง12บาทโจโจโจ
เว้ยเย่เย่ โอ้โหโย่โย่โจ๊ะโจ๊ะแถวไหนครับแถวไหนครับ
เรามาดูกันว่า แจ้งวัฒนะเรามาดูกันว่าอาหารจะอร่อยไหมโจโจไปแล้วไปราดข้าว และนี่อะไรเนี่ย โล่นกฮูก Channel เนี่ยเมนูมาแล้วผมไปสั่งมาราดแกง จานละ12บาทครับนี่ฮะ12นี่ก็12นี่ก็12นี่15บาทต้มไก่ชิ้นใหญ่ๆนะครับของผมคนเดียวเลยนะเนี่ยผมกินหมดที่50บาท บวกน้ำอีก10บาท60บาท คุ้มขนาดไหนครับเดี๋ยวมาดูกันนะ รสชาติน่าจะอร่อยมากนะครับคนมาเยอะเลย พิกัดแจ้งวัฒนะติดกับปัญญาภิวัฒน์นะฮะวิทยาลัยปัญญาภิวัฒน์นะครับเดี๋ยวลองกินดูก่อนนะเดี๋ยวดูตอนจบว่าเป็นยังไงจะหลับหรือจะ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเราไปงานต่อวันนี้ไปงานบวช ต่อ จิ๊กครูไปนะกินดีกว่าดูที่ปทุมใคร เหรอ ไม่งงเหรอ เดี๋ยวเสร็จพี่บอกเลยพี่หนุ่มไม่กินอ่ะ รสชาติใช้ได้ ราคาไม่แพง นะกินได้ทุกเพศทุกวัยใครมี20บาทกินได้อ่ะ ครับ
สวัสดีครับนี่นะครับไม่ใช่ว่าแค่กับข้าวถูกนะครับ12
กินก่อน
บาทเนี่ยครับ20 บาทได้3อย่างมีโอริโอด้วยนะครับไอติมมหาชัยครับ
กินของคาวเสร็จแล้วเดี๋ยวมากินของหวานตัว20จ้ะ
ใส่อะไรบ้างคะ
ของผมใส่นมข้าวเหนียว
ค่ะ
ข้าวโพด แค่นั้นนะฮะ
สามอย่างค่ะพี่
3อย่างนะ
ค่ะ
โอริโอ
ข้าวเหนียว
ข้าวโพดโอริโอ นะดูแม่ค้าสวยนะไอติม
นะคะแม่ค้ามือไม้สั่นเลยค่ะ
มี 20 ใช่ไหมโอ้ยมี20มี30
ใช่ค่ะมี20มี30
นะฮะ ขายได้นะครับแม่ค้าขายมากี่ปีแล้วกับร้านนี้
3 ปีแล้วค่ะขายกับป้ามา3
3 ปีแล้วเนาะ
ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ป้าเปิดมานานแล้วนะคะ
นะฮะ ป้าเปิดมากี่ปีอ่ะ
ป้าเปิดมา40 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ กี่ปีละชั้นบนนี่คืออะไร
บ้านค่ะ
บ้านเขา
บ้านป้าแล้วค่ะ แล้วก็โอริโอใช่ไหมคะ
จ้าโอริโอจะไป ไอติมฮะถ้วยละ20 บาทนะครับ ดูดิ วิธีการกินไอติมแนวใหม่นะมันเขาใส่รสนี่ไปตัก เนี่ยกินมันผมเนี่ย อืม อืม อืม
หนูขออีกรอบ
อีกรอบ
โอริโอ
โอเค เดี๋ยวไปเจอที่โต๊ะ อย่าลืม นกฮูก Channel กดติดตามด้วยครับ กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดู ใครกลับบ้านสงกรานต์เดินทางดีๆนะครับ ก็ระวังเนื้อระวังตัวโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดนะ โอเค ขอบคุณมากครับผมไปแล้ว